สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของทีเด็ดบวกสิบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมการแข่งขันฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันพุธที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีเกมน่าสนใจหลายลีกหลายรายการนะครับแล้วก็หลายคู่ด้วยนะครับอย่างที่ผมโชว์ให้กับทุกคนได้เห็นในตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยนะครับมีเกมพุธกลางสัปดาห์ด้วยนะครับเตะกันหลายคู่เลยนะครับแล้วถ้าเลื่อนลงไปเนี่ยยังมีลาลิกาสเปนด้วยนะครับคู่ใหญ่ครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ยังมีเกมคาราบาวคัพของอังกฤษด้วยนะครับบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหเรียกว่าก็มีหลายลีกน่าสนใจนะครับอย่าง ฝรั่งเศสนะครับมี ลีกเอิงด้วยนะฮะก็มีทำการแข่งขันหลายคู่นะสำหรับเกมที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนของวันพุธกลางสัปดาห์นะครับพุธที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับส่วนคู่ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับเรามาดูเรื่องของเรทอัตราการต่อรองของแต่ละคู่ที่น่าสนใจกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมก็พยายามที่จะคัดทีเด็ดบวกสิบมาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันอยู่นะครับผมมองไปที่เกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับคู่นี้ครับ เอซีมิลานนะครับจะเปิดซานซิโร่รับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับคู่นี้จะแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับก็อาจจะต้องนอนดึกหน่อยนะครับ เรทที่เปิดออกมาคู่นี้นะครับเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสผู้มาเยือนเนี่ยนะครับอัตราเนี่ยเปิดออกมาราคาปอปอนะครับ ต่ออยู่ที่ ศูนย์ขีดศูนย์จุดห้า นะครับก็คือเสมอควบครึ่งนั่นเองนะครับยูเวนตุสมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งโอ้โหเรทเปิดออกมาแบบนี้นี่นะครับอันนี้คือเรทราคา ตัวแรกนะครับแล้วก็ตัวที่สองเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาเสมอแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับยังเป็นยูเวนตุสนะครับที่ ต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับก็คือต่อครึ่งลูกนะฮะก็ เปิดออกมานะครับจะเทไปทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสมากกว่านะครับทีนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการฟันธงเนี่ยนะครับมาดูสถิตินิดนึงแล้วกันนะครับในเว็บเนี่ยก็จะมีสถิติให้กับเพื่อนๆได้เช็คกันด้วยนะครับว่าในสถิติที่มันผ่านมามันเป็นยังไงบ้างนะครับดู head to head กันหน่อยนะฮะ head to head ที่เจอกันมาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คู่นี้เจอกันมา เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งนะครับยูเวนตุสชนะ สามสิบห้า ครั้งมิลานชนะ ยี่สิบ ครั้งแล้วก็ออกเสมอ สิบหก ครั้ง ก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสนะที่ดูมีภาษีที่ดีกว่านะถ้าพูดถึงการเจอกันทั้งหมดนะครับแต่ ต้องว่าอย่างนี้ก่อนนะครับล่าสุดที่เจอกันนี่ครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงท้ายฤดูกาลของกัลโช่เซเรียอานะครับ มิลานเนี่ยเอาชนะยูเวนตุสได้ สี่ ประตูต่อสองเลยนะแล้วก็ต่อยอดมาในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่า เอซีมิลานเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับ ณขณะนี้พวกเขารั้งจ่าฝูงของตารางนะครับเก็บไปสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับจากสิบห้านัดนะฮะชนะสิบเอ็ดเสมอสี่ยังไม่แพ้ใคร ยิงสามสิบสี่เสียสิบหกนะครับประตูบวกลบประตูได้เสียบวกอยู่สิบแปดประตูนะครับส่วนยูเวนตุสนะฮะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่พวกเขาอาจจะ กระท่อนกระแท่นนะครับแล้วก็ยังไม่ถึงกับว่าดีมากนะครับสิบสี่นัดที่เล่นเนี่ยชนะเจ็ดเสมอหกแล้วก็มีหลุดแพ้ไปหนึ่งเกมด้วย เกมรุกยิงได้ยี่สิบเก้าแล้วก็เกมรับเสียสิบสี่ประตูบวกลบอยู่ที่บวกสิบห้านะครับมียี่สิบเจ็ดคะแนนตามหลังมิลานถึงสิบแต้มอ่ะ ยูเว่ถ้าอยากจะมองถึงการป้องกันแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้เกมนี้สำคัญมากนะครับพวกเขาต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับแล้วก็ เกมที่ยังมีในมือด้วยนะเพราะว่าแข่งน้อยกว่ามิลานอยู่หนึ่งเกมเนี่ยก็จะถือว่ามันจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่กลับมาสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์กับซีซั่นนี้แต่ถ้าเกิดแพ้นะครับโอ้โหมิลานอาจจะไปไกลเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรทอัตราต่อรองที่เปิดออกมาเห็นไหมครับว่า ยูเว่ ดูดีกว่านะครับถ้าพูดถึงเรทราคาตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะยูเว่เนี่ยนะครับต่อที่เสมอควบครึ่งนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับแต่ผมไม่ได้ชอบยูเว่เลยสำหรับเกมที่จะเกิดขึ้นของคู่นี้ผมชอบมิลานนะครับมิลานปีนี้ฟอร์มดีนะครับองค์ประกอบหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะมาพร้อมนะครับแล้วพวกเขา ผมว่าเขามีความมั่นใจนะนะพวกเขามีความมั่นใจแล้วก็เล่นด้วย ทีมเวิร์กนะครับแล้วก็ เรื่องของการจบสกอร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยผมว่าพวกเขา มีคุณภาพมากพอที่จะไม่แพ้ให้กับยูเว่ในเกมนี้เพราะฉะนั้นนะครับ คู่นี้ผมชอบมิลานนะครับอยากให้เชียร์ไปที่ เอ ซี มิลานจะเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ติดตามในค่ำคืนนี้นะครับ และก่อนจากกันนะครับฝากกด subscribe กดติดตามช่องผมไปด้วยแล้วกันนะครับผมจะพยายามมาแนะนำทีเด็ดบวกสิบให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ติดตามในทุกๆวันนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดี